ได้เลยครับส่องแสงแวววาวผมเขียนฮุกภาษาไทยให้คุณสำหรับวิดีโอ YouTube เรื่องนี้ โดยจะมีทั้งความลึกลับชวนสงสัยและปิดท้ายด้วย Call to Action ที่กระตุ้นให้คนดูอยากดูต่อจนจบและกดติดตามครับ กล้องถ่ายภาพยนตร์หุไทย ถ้าความรักที่สวยงามวันหนึ่งกลับกลายเป็นสังเวียนเลือดที่ไม่มีทางถอยหลังคุณจะเลือกยอมแพ้ต่ออำนาจหรือสู้จนลมหายใจสุดท้าย เมฆฝน นี่คือเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยรอยยิ้มแต่จบลงท่ามกลางเสียงระฆังวัดและสายน้ำเชี่ยวกราก และเมื่อเสียงปืนนัดนั้นดังขึ้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล อยากรู้หรือไม่ว่าใครคือผู้ชนะและใครคือเหยื่อของกรรม ติดตามฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าความรักอาจเป็นทั้งพรและคำสาป ชี้มือไปทางขวาถ้าอยากฟังเรื่องราวสุดลึกลับเข้มข้นแบบนี้ต่อไปอีก อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะครับ คุณอยากให้ผมเขียนอีกเวอร์ชั่นสั้นกระชับ เหมือนประโยคเปิดคลิป 15-20 วินาที ด้วยไหมครับ ในนามของรักแต่กลับกลายเป็นสังเวียนเลือด เสียงฝนโปรยลงมาตามหลังคากระเบื้องเก่าในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือของไทย กลิ่นดินเปียกชื้นลอยอบอวนคล้ายจะปลุกความทรงจำที่หลายคนอยากลืมแต่ลืมไม่ลง ท่ามกลางสายฝนมีชายหนุ่มยืนเปลือยเท้าอยู่กลางลานวัด แววตาเขาเต็มไปด้วยความปวดร้าวแต่แฝงด้วยไฟแห่งความแค้นที่ไม่มีวันดับ เขาไม่ได้มาเพื่อสวดมนต์เขามาเพื่อสัญญา สัญญากับคนที่จากไปว่าความรักที่ถูกย่ำยีจะต้องได้รับความยุติธรรม รอยยิ้มของหญิงสาวคนนั้นยังวงเวียนในใจเขา หญิงสาวที่เคยยืนขายดอกมะลิริมทางชอบหัวเราะเสียงใสเหมือนระฆังวัด แต่ค่ำคืนหนึ่งกลับมีเสียงกรีดร้องดังสะท้อนออกมาจากป่าหลังหมู่บ้าน หลังจากนั้นไม่มีใครพบเธอในสภาพเดิมอีก เรื่องราวถูกปิดบังด้วยเงินและอำนาจ ผู้คนกระซิบว่าคนที่พรากชีวิตเธอเป็นลูกชายเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพล แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูดตรงๆ เพราะกลัวเงามืดที่ครอบงำหมู่บ้านมานาน ชายหนุ่มคนนั้นเก็บความจริงไว้ในอก ทุกย่างก้าวของเขาคือการนับถอยหลังไปสู่วันที่เลือดจะต้องถูกชำระ เขาเริ่มซุ่มซ่อนสะสมกำลังใจรวบรวมเพื่อนที่เคยถูกกดขี่ กลางคืนเขาจะนั่งเงียบๆใต้ต้นโพหน้าโบสถ์จ้องไปยังเงาของพระพุทธรูป แล้วถามตัวเองว่าความรักที่สูญเสียไปควรตอบแทนด้วยการให้อภัยหรือการล้างแค้น ทุกวันพระเขาเห็นครอบครัวของเจ้าพ่อเดินเข้ามาทำบุญ ยกมือไหว้พระด้วยรอยยิ้มแต่สายตาเย็นชาราวกับไม่มีความผิดบาปติดตัว ความรู้สึกเหมือนถูกเยาะเย้ยกัดกินหัวใจชายหนุ่มทีละน้อย จนในที่สุดเขาเริ่มลงมือวางแผน ค่ำคืนหนึ่งแสงจันทร์เต็มดวงส่องลงบนสนามวัด ชายหนุ่มเดินไปหยุดตรงกลางสะพานไม้ไผ่ มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น เสียงกบร้องและเสียงจิ้งหรีดดังราวกับเป็นสัญญาณเตือน ในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยค่อยๆใกล้เข้ามา เป็นเสียงฝีเท้าที่เขารู้ว่า เกี่ยวพันกับเลือดและความรักที่ถูกพรากไปตลอดกาล เขาหันไปช้าๆใต้แสงจันทร์นั้นเงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นที่ปลายสะพาน ชายหนุ่มยกสายตาขึ้นสบตาสายตานั้นเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและอำนาจที่สืบทอดมาจากตระกูล เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นคล้ายกับจะเย้ยหยัน ยังไม่ลืมอีกหรือไอ้หนุ่มเรื่องของผู้หญิงคนนั้นมันก็แค่เกมสนุกของคนชั้นเรา คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงไปในบาดแผล ชายหนุ่มกัดฟันแน่นเลือดในกายเดือดพล่านแต่หัวใจยังสั่นไหวเพราะภาพหญิงสาวคนนั้นยังคงชัดเจน ความทรงจำที่เธอเคยมอบพวงมาลัยหอมๆให้เขาก่อนเข้าวัด รอยยิ้มที่บอกว่ารักแท้มันไม่มีวันแพ้ เขาก้าวไปข้างหน้าเสียงสะพานไม้ไผ่ดังเอ็ดอาด ดวงตาของทั้งสองปะทะกันเหมือนเปลวไฟกับน้ำมัน รอบข้างเงียบงันเหมือนทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจ เกมของมึง วันนี้กูจะเปลี่ยนมันเป็นสนามเลือด ชายหนุ่มเอ่ยเสียงต่ำสั่นสะท้อนออกมาเหมือนเสียงฟ้าคำราม ลมเย็นพัดแรงธงผ้าสามสีที่ผูกไว้ริมสะพานปลิวสะบัด เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่ไกลคล้ายเป็นสัญญาณเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในชั่วขณะนั้นแสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าเขา เผยให้เห็นน้ำตาที่ไหลปะปนกับรอยยิ้มแข็งกร้าว รักที่เคยอ่อนหวานกำลังแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความแค้น และเพียงเสี้ยววินาทีเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ก็ดังขึ้นจากเงามืด คนของเจ้าพ่อทยอยก้าวออกมาล้อมสะพานไม้เอาไว้ทุกทิศทาง เงามืดกำลังรุกเข้ามา แต่ไฟในหัวใจเขากลับยิ่งลุกโชนจนไม่มีวันดับ ชายหนุ่มยืนนิ่งกลางสะพานดวงตาสะท้อนแสงจันทร์เหมือนเปลวเพลิง รอบตัวคือเสียงฝีเท้าที่ก้องกังวานเข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่ในใจเขามีเพียงเสียงหนึ่งเท่านั้นเสียงหัวเราะสดใสของหญิงสาวที่จากไป คนของเจ้าพ่อกรูกันเข้ามาเหมือนฝูงหมาป่า แต่ละคนถือมีดถือไม้ไผ่แหลมถือดาบที่สะท้อนประกายจันทร์ สายตาพวกมันเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าคืนนี้จะได้เห็นเลือดหยดแรก ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกๆกลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นคาวในความทรงจำ เขาขยับเท้าก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว แต่ก้าวนั้นกลับดังก้องเหมือนเสียงกลองศึก เสียงหนึ่งตะโกนจากฝั่งสะพาน ฆ่ามันซะอย่าให้เหลือซาก เสียงฟ้าผ่าฉับพลันสว่างวาบเหนือท้องฟ้า แสงนั้นทำให้ใบหน้าของชายหนุ่มชัดเจน ดวงตาไม่หวาดกลัวไม่ลังเลแต่แน่วแน่ดุจนักรบที่พร้อมจะสละชีวิต เขากำมือแน่นจนเลือดซึมออกมาตามซอกเล็บ ความเจ็บปวดนั้นไม่ต่างจากการสาบานกับฟ้าและแผ่นดิน ว่าคืนนี้เลือดต้องแลกเลือด เงาร่างแรกพุ่งเข้ามาเสียงมีดเฉือนอากาศดังวืด ชายหนุ่มเอียงตัวหลบแววตาเต็มไปด้วยความโกรธที่กดทับมานาน มือของเขาเหวี่ยงออกไปอย่างแรงจนร่างนั้นกระเด็นลงข้างสะพานเสียงน้ำกระเซ็นดังสะท้อนในความมืด ทันใดนั้นฝูงหมาป่าเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาพร้อมกัน สะพานไม้ไผ่สั่นสะท้านราวกับจะแตกออกทุกเมื่อ เสียงฝีเท้าเสียงตะโกนเสียงหัวใจเต้นแรงรวมกันกลายเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องไปทั้งคืน และที่ปลายสะพาน ร่างสูงของลูกชายเจ้าพ่อยืนกอดอกมองด้วยรอยยิ้มเย็นชา เหมือนนักเชิดหุ่นที่กำลังรอชมฉากสุดท้ายของโศกนาฏกรรมนี้ ชายหนุ่มหอบหายใจแรงกล้ามเนื้อตึงเครียดแต่สายตายังไม่ละไปจากเป้าหมายที่แท้จริง ลูกชายเจ้าพ่อยืนอยู่ตรงนั้นเงียบนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ค้ำคอหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าของสมุนหลายคนวิ่งเข้ามาพร้อมกัน สะพานไม้ไผ่ดังลั่นเหมือนจะหักคามือของชะตากรรม ชายหนุ่มพุ่งตัวเข้าใส่ร่างแรกใช้แรงทั้งหมดผลักกระแทกลงไปในสายน้ำ เสียงกรีดร้องจมหายไปพร้อมคลื่นน้ำกระจาย เลือดเริ่มเปื้อนปลายเสื้อของเขากลิ่นคาวปะปนกับสายฝนที่ยังโปรยปราย เขาไม่สนใจบาดแผลไม่สนใจความเจ็บปวด ในใจมีเพียงเสียงเดียวเสียงของเธอที่เคยเอ่ยคำสัญญาอย่าทิ้งฉันไป สมุนอีกคนตรงเข้ามาดาบฟันเฉียดแก้มเขาจนเลือดไหล เขาหมุนตัวเหวี่ยงศอกกลับเต็มแรงจนศัตรูร่วงลงไปกอง ดวงตาเขาแดงก่ำเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุมแต่ยังสู้จนลมหายใจสุดท้าย และในชั่ววินาทีนั้น ลูกชายเจ้าพ่อเริ่มก้าวช้าๆมาบนสะพาน เสียงรองเท้าหนังเคาะไม้ดังสะท้อนเหมือนกลองตัดสินชะตา ทุกคนหยุดเคลื่อนไหวสมุนทั้งหลายถอยออกไปปล่อยให้สองร่างยืนประจันหน้า สายฝนกระหน่ำหนักขึ้นจนสายน้ำเบื้องล่างเชี่ยวกราก แสงฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้าของเขา รักงั้นหรือรักมันฆ่ามึงได้ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายแห่งความโกรธแค้น เสียงหัวใจเต้นดังเหมือนกลองศึกครั้งสุดท้าย เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว สะพานไม้ไผ่สั่นสะเทือนเหมือนจะขาดออกจากกัน เสียงไม้ไผ่แตกดังเปรี้ยก้องไปทั่วกลางฝน สายน้ำเชี่ยวกรากเบื้องล่างโหมซัดเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งที่อยู่บนสะพาน ลูกชายเจ้าพ่อยืนหยุดนิ่งแววตาเย้ยหยันไม่หวั่นไหว จะก้าวต่อไปไหมหรือจะตกลงไปตายอย่างหมา เสียงของเขาเย็นชาจนเหมือนคมมีดเฉือนลึกเข้าไปในใจ ชายหนุ่มหอบหายใจหน้าเปียกชุ่มด้วยทั้งฝนและเลือด แต่อยู่ในดวงตากลับไม่เหลือความลังเลอีกต่อไป เขานึกถึงรอยยิ้มของหญิงสาวในวันที่เธอเอาพวงมาลัยมาคล้องคอให้ นึกถึงเสียงหัวเราะที่เคยบอกว่าความรักคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ ไฟในหัวใจเขาลุกโชนจนไม่เหลือพื้นที่ให้ความกลัว เขาเหยียบไปข้างหน้าอีกก้าวแม้สะพานจะสั่นสะท้านจนน่าหวาดเสียว สมุนที่ยืนรายล้อมต่างเงียบลงคล้ายรอเพียงเสียงปะทะที่กำลังจะเกิด สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้งเสียงฟ้าร้องกึกก้องเหนือหมู่บ้าน เงาร่างทั้งสองประจันหน้ากันเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาหนึ่งเต็มไปด้วยอำนาจที่กดขี่ดวงตาอีกคู่เต็มไปด้วยความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความแค้น ทันใดนั้นลูกชายเจ้าพ่อกระดาบขึ้นสูง แสงโลหะสะท้อนสายฟ้าเป็นประกายวาบ เสียงฝนถูกกลบด้วยเสียงกรีอากาศ ชายหนุ่มกำหมัดแน่นเลือดหยดจากซอกนิ้วลงบนไม้ไผ่ทีละหยด เขาก้าวเข้าไปตรงกลางวงดาบโดยไม่ถอยหลังแม้แต่น้อย สะพานไม้ไผ่ส่งเสียงร้องระงมเหมือนจะขาดออกเป็นเสียงๆและในวินาทีที่ดาบกำลังจะฟาดลง เสียงโลหะฉีกอากาศดังฟึบแรงราวกับฟ้าผ่าลงตรงกลางสะพาน ชายหนุ่มเอี้ยวตัวเฉียดเสี้ยววินาทีดาบฟันลงไปบนไม้ไผ่จนแตกกระจายเป็นเสี้ยน สะพานสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงน้ำเชี่ยวกรากข้างล่างคำรามราวกับรอเหยื่อ ลูกชายเจ้าพ่อหันมามองด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว หลบได้งั้นหรืองั้นมึงก็ต้องตายด้วยมือกูเท่านั้น ชายหนุ่มกำหมัดแน่นเลือดไหลซึมจากแผลตามแขนแต่เขายังยืนหยัด หัวใจเต้นแรงราวกับกลองรบเสียงฝนยังสาดลงมาไม่หยุด ทุกหยดน้ำกระแทกผิวหนังเหมือนคำสาปที่กดทับชะตากรรม เขาพุ่งตัวเข้าไปขณะที่ลูกชายเจ้าพ่อกระดาบขึ้นอีกครั้ง เสียงเหล็กปะทะกับแรงหมัดดังก้องไปทั่วสะพาน แรงปะทะสะเทือนจนไม้ไผ่แทบจะหักกลาง สมุนรอบข้างร้องตะโกนก้องแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ทุกคู่ตาต่างจับจ้องการเผชิญหน้าที่เหมือนชะตาฟ้าลิขิต ชายหนุ่มออกแรงผลักสุดกำลังทำให้ดาบเซไปข้างหนึ่ง ทันใดนั้นเขาชกสวนเข้าไปเต็มแรงเสียงกระดูกดังสนั่นท่ามกลางสายฝน ลูกชายเจ้าพ่อเซถอยหลังไปสองก้าวเกือบตกจากสะพานแต่ยังคว้าราวไว้ได้ทัน เลือดไหลมุมปากเขาเช็ดออกด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว เก่งแต่ความเก่งของมึงไม่มีค่าอะไรเมื่อเจออำนาจของกู ทันใดนั้นเสียงปืนถูกขึ้นลำดัง แกรกจากเงามืดริมฝั่ง สมุนคนหนึ่งยกปืนเล็งตรงมายังหัวใจของชายหนุ่ม เสียงฝนที่โปรยปรายกลายเป็นเพียงเสียงพร่ำเบื้องหลัง เสียง แกรกของปืนก้องชัดจนทุกคนหยุดหายใจในชั่วขณะ เงาร่างสมุนยกปืนเล็งมั่นคงปลายนิ้วแตะแกอย่างไร้ความลังเล ชายหนุ่มหันไปสบตาดวงตาเขาไม่ได้มีแววหวาดกลัว แต่กลับนิ่งสงบดั่งคนที่พร้อมเผชิญหน้ากับโชคชะตา ในหัวเขายังมีเพียงภาพหญิงสาวที่เคยยื่นพวงมาลัยหอมให้ใต้ร่มไม้ใหญ่ เสียงเธอยังดังก้องในใจอย่าปล่อยมือฉันนะ ลูกชายเจ้าพ่อยืนหัวเราะเบาๆเลือดที่มุมปากผสมเข้ากับรอยยิ้มเยาะ จบเกมแล้วความรักมันฆ่ามึงจริงๆอย่างที่กูบอก เสียงปืนกำลังจะดังขึ้น แต่ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์จากโบสถ์ดังแว่วมา เสียงพระสวดนะโมดังก้องกลางพายุฝน สมุนที่กำลังเล็งปืนชะงักมือสั่นเล็กน้อยราวกับถูกสะกด ชายหนุ่มสบโอกาสเขาพุ่งตัวเข้าไปอย่างรวดเร็ว สะพานไม้ไผ่สั่นสะท้านอีกครั้งเสียงแตกดังขึ้นรอบทิศ ไฟแค้นในดวงตาเขาลุกโชนเขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วนอกจากการพุ่งตรงไปยังศัตรูที่พรากทุกสิ่งจากเขา เสียงฟ้าผ่าลงมาเหนือศีรษะแสงขาวสว่างว่าไปทั่ว เงาร่างทั้งสองปะทะกันตรงกลางสะพาน เลือดน้ำฝนและเสียงกรีดร้องปะปนเป็นหนึ่งเดียว ทว่าในจังหวะเดียวกันนั้นเอง เสียงปืนก็ดังปังก้องสะท้อนกลางค่ำคืน เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา เสียงนกกลางคืนแตกฮือบินหนีออกจากกิ่งไม้ สะพานไม้ไผ่สั่นสะท้านเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ชายหนุ่มชะงักร่างแข็งค้างอยู่กลางสายฝน เลือดไหลอาบจากไหล่ซ้ายเป็นทางลงมาตามแขน ความเจ็บแผ่ซ่านแต่สายตาของเขายังคงจ้องตรงไปข้างหน้า ลูกชายเจ้าพ่อหัวเราะเบาๆเลือดยังซึมจากมุมปาก เห็นไหมไม่มีใครหนีอำนาจของกูพ้น เสียงของเขาเย็นชาทว่าในแววตากลับแฝงด้วยความหวั่นไหวที่ปกปิดไม่มิด ชายหนุ่มกัดฟันแน่นแม้ร่างกายสั่นสะท้านเพราะเสียเลือด แต่ในใจกลับยิ่งชัดเจนกว่าครั้งไหน เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งเลือดหยดลงบนไม้ไผ่ทีละหยด เสียงหยดเลือดปะทะไม้ดังชัดเจนยิ่งกว่าพายุฝนรอบตัว สมุนที่ถือปืนชะงักมองภาพตรงหน้าเหมือนต้องมน ราวกับความดื้อรั้นของชายหนุ่มนั้นมีพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากฝั่งหมู่บ้าน กัง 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 ดังก้องไปทั่วกลางฝนมันไม่ใช่เพียงเสียงโลหะกระทบกัน แต่มันคือเสียงเตือนของกรรมที่กำลังไล่ตามทุกคนบนสะพานนี้ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้า เขายกเสียงตะโกนฝ่าพายุฝน นี่ไม่ใช่เกมของมึงอีกต่อไป แต่เป็นเวทีของกรรม คำพูดยังไม่ทันจาง ลูกชายเจ้าพ่อก็พุ่งเข้ามาดาบในมือฟาดลงพร้อมเสียงฟ้าร้องที่สั่นสะท้านไปทั้งหมู่บ้าน เสียงดาบฟาดกระแทกลงบนไม้ไผ่ดังสนั่นเศษไม้แตกกระจายกระเด็นเข้าตาใครหลายคน สะพานสั่นคลอนเหมือนจะขาดออกจากกันในทุกลมหายใจ ชายหนุ่มเบี่ยงกายหลบดาบเฉียดผ่านใบหน้าเป็นเส้นยาวเลือดอุ่นๆไหลลงมาพร้อมสายฝน แต่เขาไม่หยุดร่างที่อ่อนแรงเพราะเสียเลือดยังพุ่งเข้าใส่เหมือนนักรบไร้ความกลัว หมัดของเขากระแทกเข้าที่ลำตัวลูกชายเจ้าพ่อ เสียงอากาศถูกบีบออกจากปอดดังอัก ร่างนั้นเซไปด้านหลังเกือบตกสะพานอีกครั้งแต่สมุนสองคนรีบพุ่งเข้ามาคว้าราวไว้ให้ทัน เสียงตะโกนโกลาหลดังลั่น สายฟ้าฟาดลงกลางฟ้าส่องให้เห็นทุกหยดเลือดที่ไหลเปื้อนสะพาน น้ำเชี่ยวข้างล่างดังก้องราวกับเรียกร้องเหยื่อรายต่อไป ลูกชายเจ้าพ่อยกมือปาดเลือดจากมุมปากแววตาเปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราด มึงคิดจริงๆเหรือว่าแค่ความรักจะชนะกูได้ ชายหนุ่มยืนหอบหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา แต่ในแววตาเขามีเพียงภาพใบหน้าของหญิงสาวที่ยิ้มให้ในวันสุดท้าย เสียงหัวใจเขาเต้นประสานกับเสียงระฆังวัดที่ยังดังก้องมาเป็นจังหวะไม่หยุด ทันใดนั้นเขาก้าวพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง หมัดและดาบปะทะกันกลางสะพานเสียงโลหะเสียงเนื้อกระแทกและเสียงฝนดังผสมจนแยกไม่ออก การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของชีวิตแต่เป็นการชำระหนี้กรรมที่ถูกสร้างด้วยเลือดและน้ำตา และในวินาทีที่แรงปะทะถึงขีดสุด เสียงสะพานไม้ไผ่ก็แตกหักก้องไปทั่ว ร่างทั้งหมดเริ่มโอนเอ็นพร้อมกัน เสียงสะพานไม้ไผ่แตกดังลั่นราวกับฟ้าผ่าร่างทั้งหมดบนสะพานเริ่มโอนเอ็นไปมา สมุนหลายคนร้องตะโกนด้วยความตกใจพยายามคว้าราวสะพานที่กำลังฉีกออกจากกัน ชายหนุ่มกับลูกชายเจ้าพ่อยังปะทะกันไม่หยุด ดาบเหวี่ยงสวนกับหมัดเลือดสาดผสมเข้ากับฝน สะพานสั่นสะท้านทุกครั้งที่แรงปะทะเกิดขึ้นเหมือนจะทลายลงสู่สายน้ำเชี่ยวกรากเบื้องล่าง ลูกชายเจ้าพ่อกัดฟันแน่นตะโกนออกมาท่ามกลางเสียงฝน ถ้ามึงอยากตายเพราะรักนัก กูก็จะฝังมึงไว้กับมันตรงนี้ เขายกดาบขึ้นสูงอีกครั้งเตรียมฟาดลงมาด้วยแรงทั้งหมดที่มี ขณะที่ชายหนุ่มยืนเลือดท่วมตัวแต่สายตากลับนิ่งดุจเปลวไฟไม่ดับ ในหัวมีเพียงภาพหญิงสาวคนนั้นยืนยิ้มริมลานวัดถือพวงมาลัยส่งให้เขา เสียงฟ้าผ่าแสงขาวสว่างจ้าจนมองแทบไม่เห็น ดาบกำลังจะตกลงมาพร้อมเสียงก้องสถานของไม้ที่ใกล้หักพัง และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นจากอีกฟากฝั่งสะพาน แหลมชัดจนหยุดทุกการเคลื่อนไหวในชั่วขณะเดียว เสียงกรีดร้องนั้นแทรกทะลุสายฝนและเสียงก้องของสายน้ำเชี่ยวกราก ทั้งชายหนุ่มและลูกชายเจ้าพ่อหยุดชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที สายตาทุกคู่หันไปยังเงาร่างเล็กที่ปรากฏขึ้นตรงปลายสะพานฝั่งหมู่บ้าน หญิงสาวในชุดขาวเปียกฝนจนแนบเนื้อ เส้นผมยาวปรกหน้าดวงตาคมกลมมองมาด้วยแววเจ็บปวด เสียงสะอื้นผสมกับเสียงสายฝนทำให้บรรยากาศยิ่งหนาวเยือก ชายหนุ่มเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกมาจากอก ไม่เป็นไปไม่ได้ เสียงเขาแทบขาดห้วง หญิงสาวยกมือที่ซีดขาวขึ้นชี้ตรงมาที่ลูกชายเจ้าพ่อ นิ้วเรียวสั่นเทาริมฝีปากขยับช้าๆเปล่งถ้อยคำสั้นๆแต่ชัดเจน คืนความยุติธรรมให้ฉัน สายลมพัดแรงธงผ้าสามสีที่ผูกไว้ริมสะพานสะบัดเสียงดัง สมุนหลายคนหน้าถอดสีบางคนทรุดลงคุกเข่าเหมือนถูกแรงลี้ลับกดทับ ลูกชายเจ้าพ่อชะงักดาบที่ยกขึ้นสูงสั่นไหวเล็กน้อย ใบหน้าที่เคยมั่นใจกลับซีดเผือดดวงตาสั่นระริกเหมือนคนเห็นผีที่ตามมาทวงกรรม ชายหนุ่มยืนอึ้งน้ำตาไหลปะปนกับเลือดและฝน เสียงหัวใจเขาดังก้องกลับไปยังค่ำคืนที่เธอหายไปในป่านั้น และทันใดนั้นเอง สะพานไม้ไผ่ก็ส่งเสียงแตกหักครืดดด ทั้งสะพานเอียงกระแทกลงไปข้างหนึ่งร่างทั้งหมดบนสะพานโอนเอ็นไปสู่สายน้ำเชี่ยวกราก สะพานไม้ไผ่หักโครมลงกลางสายน้ำเชี่ยวกราก เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วฝนยังคงกระหน่ำราวกับสวรรค์กำลังพิพากษา ร่างสมุนหลายคนถูกน้ำเชี่ยวกลืนหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจมหายไปกับเกลียวคลื่น ท้องฟ้าแลบว่าเผยให้เห็นเงาร่างสองคนที่ยังคงเกาะสะพานที่หักกลางเอาไว้ ชายหนุ่มเหนื่อยหอบเลือดอาบกายแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่ลูกชายเจ้าพ่อ ผู้ซึ่งกำลังดิ้นรนคว้าราวไม้ด้วยความหวาดกลัวใบหน้าสั่นเครือไม่เหลือเขาอำนาจอีกต่อไป และที่ฝั่งหมู่บ้านหญิงสาวในชุดขาวยังคงยืนเงียบ น้ำตาไหลอาบแก้มก่อนร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในสายฝน เหมือนปลดปล่อยพันธนาการที่กักขังวิญญาณไว้เนิ่นนาน ชายหนุ่มกัดฟันแน่นกำมือที่เต็มไปด้วยบาดแผล เขามองสายน้ำที่โหมกระหน่ำแล้วเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง กังกังกัง ประหนึ่งเสียงสุดท้ายแห่งการปลดปล่อย เขาเปล่งเสียงตะโกนออกมาท่ามกลางพายุ นี่คือรักและนี่คือเลือดที่ชำระหนี้กรรม มือของเขาปล่อยออกจากราวสะพานร่างทั้งคู่ร่วงลงสู่สายน้ำเชี่ยวกราก เสียงน้ำกระแทกก้องสนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไป สายฝนค่อยๆซาลงเมฆดำแตกออกให้แสงอาทิตย์อ่อนสาดส่องหมู่บ้านอีกครั้ง สายน้ำยังคงเชี่ยวกรากแต่สงบกว่าเดิม ราวกับทุกอย่างถูกชำระแล้วด้วยเลือดน้ำตาและความรักที่ไม่อาจถูกพรากไปได้ เสียงระฆังวัดดังยาวครั้งสุดท้ายก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขา เป็นสัญญาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์